เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Contra Return นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาโชว์ตัววิญญาณนะครับ ผมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ส่งผลยังไงบ้างนะครับ แต่ผมก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าผลของมันออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวแรกนะครับจะเป็นวิญญาณยอดฮิตนะครับผมคือจะเป็นตัว Eye of Machine Statue นะครับ เมื่อติดตั้งวิญญาณนี้นะครับ พอเวลาตัวละครของเราโดนโจมตีจนเลือดเหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ damage ที่เราได้รับนะครับ เบาลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ อย่างในคลิปนี้นะครับ ผมลองเปรียบเทียบให้ดูตอนที่โดนโจมตีปกตินะครับ damage จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ตอนที่วิญญาณนี้ทำงานนะครับ damage จะลดลงมาเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับผม ซึ่งจะเป็นเวลา สิบ วินาทีครับ ดูๆแล้ววิญญาณนี้น่าจะเหมาะกับสายแท้งนะครับ หรือว่าเน้นถึกๆนะครับ ก่อนตายอะไรก็ว่ากันไป เรามาดูวิญญาณถัดไปกันเลยครับ วิญญาณถัดมานะครับจะเป็น Mechanical T-Rex ครับผม ซึ่งเจ้าวิญญาณเนี่ยนะครับ พอเวลาเรากดสลับอาวุธมาครับ กลับมาใช้พวกปืนประเภท Grenade Launcher นะครับผม หรือว่าปืนประเภท missile นะครับ จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ ยิงกระสุนที่ยิงไปข้างหน้าและจะย้อนกลับมาครับผม จะทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของเราเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีครับ ซึ่งกระสุนที่ยิงออกไปนะครับ ถือว่าทำ damage ออกมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ จากการทดสอบในโหมด pvp นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ครับ ถ้าหากว่าโดนครบทุกนัดนะครับ ถือว่าทำ damage ได้ดีมากๆเลยครับผม สำหรับวิญญาณถัดมานะครับผม Tentacle Devil Cloud ครับ เมื่อเวลาเรากดเปลี่ยนอาวุธนะครับ ที่เราใส่วิญญาณนี้เข้าไปจะทำให้เราทำ damage สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มเติมอีก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีครับ ถือว่าเป็นวิญญาณแรกๆนะครับ ที่เราได้มา เหมาะในการทำ damage มากครับผม คือถ้าหากว่าใน pvp นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราเล่นในโหมดปกตินะครับ ศัตรูล้อมเราเยอะๆนะครับ กดใช้ skill นี้จะทำให้ศัตรูโดน damage เป็นวงกว้างครับ ซึ่งดีมากเลยทีเดียว สำหรับวิญญาณต่อมานะครับผม Dead Satellite ครับ Dead Satellite นะครับผมจะทำให้เราเพิ่ม กระสุนของปืน Sniper Rifle หก นัดครับ ซึ่งก็ดีนะครับในโหมดใต้น้ำครับ พอเราใช้นี้ แต่ตอนลง pvp นะครับ มันเพิ่มแค่นัดเดียว สำหรับวิญญาณต่อมานะครับผม Killer Sensor Spread Cannon ครับ สำหรับวิญญาณตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มความเร็วในการยิงครับ ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับอาวุธประเภทปืนยิงกระจายครับ แล้วก็ปืน ยิงระเบิด Explosive Inferno Cannon นะครับ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มนิดเดียวเองครับผม เราไปใส่วิญญาณอื่นดีกว่า ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ สำหรับวิญญาณต่อมานะครับ Venom Chimera ครับ สำหรับวิญญาณตัวนี้นะครับผมพอเวลากดใช้จะทำ damage โดยรอบครับ โดยที่เราจะปล่อยตัว Poison Nova นะครับ ปล่อยพิษออกไปรอบตัวครับทำ damage อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีครับ และหลังจากนั้นเราจะได้รับความเร็วในการยิงนะครับ เพิ่มขึ้นชั่วคราวครับ ซึ่งผมได้ลองเปรียบเทียบไปดูในคลิปนี้แล้วนะครับ การยิงปืนไฟแบบปกติครับผม กับการยิงปืนไฟตอนที่เรากดใช้วิญญาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าความเร็วในการยิงนะครับ ความเร็วในการทำ damage สูงขึ้นมากเลยทีเดียว ซึ่งก็เหมาะสำหรับตอนที่เราเปลี่ยนเป็นปืนประเภท thrower นะครับ และให้เรากด สแปมปืนเลยครับ ยิงเฉพาะปืนลูกซองเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นผลได้ดีมาก เพราะมันจะทำให้ยิงขึ้นเร็วมากครับ สำหรับวิญญาณต่อมานะครับผมจะเป็น Spore Hunter ครับ Spore Hunter จะทำให้อาวุธประเภทปืน Assault Rifle นะครับ ยิงไกลขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปืนประเภท Assault Rifle ปกติก็ยิงไกลอยู่แล้วครับ แต่ว่าใส่อันนี้ขึ้นไปจะทำให้ยิงไวขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่วิญญาณตัวอื่นน่าจะ work กว่าครับ เพราะยังไงปืน Assault Rifle ก็เป็นปืนระยะกลางอยู่แล้วครับ ยังไงก็ยิงโดนอยู่แล้ว อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ สำหรับวิญญาณต่อมาครับ Killer Sensor Rocket Launcher ครับ อันนี้เป็นวิญญาณที่ใส่กับอาวุธประเภทปืนยิงจรวดนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เรายิงนะครับ ศัตรูจะโดน mark ครับผม หากว่ายิงหนึ่งครั้ง mark ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ หากยิงครบสามครั้งจะทำให้ระเบิดและเกิด damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งฟังดูดีนะครับ แต่ผมลองดูแล้ว damage มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ไง เพื่อนๆที่เป็นสายบาซูก้านะครับ ก็ลองดูนะครับว่า work หรือเปล่าอาวุธนี้ และสำหรับวิญญาณสุดท้ายครับ คือ Death Satellite Shield ครับ อันนี้เป็นวิญญาณใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ เราจะเจอบอสในโหมดใต้น้ำนะครับใช้ ซึ่งดูจากทรงนะครับ ดูเท่ดูดีมากครับ แต่พอเวลาไปลองใช้แล้วครับ เจ้าวิญญาณนี้นะครับ ผมจะป้องกัน damage ได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ผมไปลองใช้มาแล้วครับ ปรากฏว่ามันไม่ work เลยครับผม เพราะว่าโดนยิงแป๊บเดียวนะครับ แค่สองนัดเองครับ วิญญาณนี้ก็แตกซะแล้ว แล้วก็ cooldown ในการใช้นี่แบบอย่างนานครับผม ประมาณเกือบ สามสิบ วิ ซึ่งผมมองว่าย้อนกลับไปใช้ตัววิญญาณที่ป้องกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนเลือดลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังจะโอเคกว่าอีกนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เนื้อหาอาจจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ ไงต้องขออภัยด้วยที่ผมหายไปเกือบอาทิตย์นึงเลยนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี่งานยุ่งจริงๆครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำเลย เดี๋ยวไว้มีเวลานะครับ ผมจะพยายามกลับมารวบรวมคลิปข้อมูลต่างๆนะครับ กลับมาอีกรอบนึงครับ สำหรับคลิปหลังจากนี้นะครับ ผม plan ไว้ว่าอาจจะมีคลิป ที่ไม่เกี่ยวกับเกม Contra Return ออกมาบ้างแล้วนะครับ อย่างที่ได้บอกไปอาจจะมีพวก Resident Evil ออกมานะครับ โอเค ไงคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไงขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ที่มาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปนะครับ แม้ว่าผมจะหายไปนานขนาดนี้ก็ยังรอดูกันอยู่นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ไว้เรามาพบกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ